สวัสดีค่ะ พบกับช่องป๊อบปี้วิถีชนบทอีกแล้วนะคะ คลิปนี้นะคะเราจะพาทุกท่านนะคะ มารู้จักกับผลิตภัณฑ์อีกตัวหนึ่งของไม้กฤษณาหรือไม้หอมนะคะ ซึ่งตัวนี้เราก็ทำอยู่นะคะ แต่ทำไม่มากเท่ากับกลั่นน้ำมันนะคะ อันนี้ก็คือทำเป็นผลิตภัณฑ์เสริมนะคะ พอได้ค่าขนมนะคะ นั่นก็คือ นี่ค่ะ ไม้แผ่นนะคะ ไม้แผ่น ไม้แผ่นหรือไม้กาบนะคะ ซึ่งตัวนี้ก็ได้มาจากไม้ที่เราไปถากมาต้มกลั่นน้ำมันนั่นแหละค่ะ นี่นะคะ เราก็จะนำมาตัดนะคะ ตัดเป็นท่อนๆนะคะ ประมาณ 25 เซนถึง 30 เซน